เรื่องนี้ไปดูหนุ่มกับเสื้อวินกับเรื่องที่ไม่วิน
สวัสดีครับ ผมนายอนุพงศ์ อำมาลาไสย อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู ที่วินมอเตอร์ไซค์แถวบ้านน้องที่รู้จักกันเกิดลืมเอาเสื้อวินของตัวเองมา
นายเสื้อดำคนนี้เป็นมอเตอร์ไซค์วินมาถึงวินแล้วแต่ลืมเสื้อวินไว้ที่บ้านตายเลยจะขับยังไงล่ะทีนี้
นะหัวหน้าขอขับสักเที่ยวสองเที่ยวนะ
เอาอ้อน
เฮ้ยเอ็งกลับไปเอาเสื้อก่อน
โหลืมนิดลืมหน่อยนะขอขับรับลูกค้าสักเที่ยวสองเที่ยวก่อน
ไม่ได้ขับวินต้องมีเสื้อไม่งั้นเดี๋ยวตำรวจจับ
ใช่ครับแหมขับวินไม่ใส่เสื้อวินนี่ตำรวจจับตายเลยนะยอมเหอะกลับไปเอามาไม่ต้องขับแล้ววินอ่ะ
หัวหน้าไงยิ้มก่อนนะขอขับก่อน
ไม่ได้ขาขับอยู่
เออ
ถ้าเอ็งไม่มีเสื้อเอ็งไม่ต้องขับเลยไปเอาเสื้อมาเอาขึ้นรถดิรออะไรเร็ว
ใช่ ไป เออ หัวหน้าวินไปแล้วด้วยเอาไงอะทีนี้แกจะเอาเสื้อจากไหนเนี่ยเอาเพื่อน
ไม่ได้หนีเที่ยวจ้ะเมียจ๋ามาทำงานจ้ะเมียไม่ได้หนีเที่ยวจ้ะเมียจ๋ามาทำงานจ้ะเมีย
เฮ้ย เมื่อคืนเองหนีเมียเที่ยวแล้วใช่ไหม ง่วงใช่ป่ะเฮ้ยนี่เดี๋ยวเองนอนตรงนี้เลยนะตรงนี้เดี๋ยวข้าจัดที่ให้นี่หมอน
เฮ้ยทำไร
เฮ้ยถอดเสื้อจะได้นอนสบายๆนะ
เฮ้ยเสื้อเพื่อน
เฮ้ยนอนเลยเพื่อนนอนเลยนอนเลยนอนเลย
มันให้เพื่อนนอนมันจะเอาเสื้อเพื่อนไปแล้ว เฮ้ยมันคิดได้เว้ย
โคตรฉลาดเลย <laughs> อัจฉริยะจริงๆ
โอ้โหไม่เรียกอัจฉริยะหรอกเรียกขโมยเว้ยโอ้โหไอ้เพื่อนใจคดแต่มันก็ได้ขับวินนะเนี่ย
เฮ้ยมันต้องอย่างนั้น
เอาเฮ้ยใครอะ
มันต้องอย่างนั้น
อ้าวนี่มันเมียตาหนีเที่ยวที่เพิ่งหลับไปเมื่อกี้นี่หว่า
หนีเที่ยวทั้งคืนนะ
เห็นเพื่อนผัวนึกว่าเป็นผัว
ทำมันดีด้าอยู่นี่ ไม่ตายวันนี้มันก็ต้องตายวันนี้แหละวะ
เอาแล้วโอ้ยซัดสน่วมเลยเฮ้ยเจ๊
ไงล่ะคนอย่างมึงอะต้องเจอแบบนี้
ไม่ใช่ผัวเจ๊ นี่ผัวเจ๊นอนอยู่นี่ เนี่ยไม่ใช่
มันนอนอยู่นี่แล้วคนที่ตี
เพื่อนโอ้โหตีแรงด้วย
ตาเหลือก
ใช่
แล้วชัก
ชักด้วย
แล้ว
โอ้โห
เอา
ยังไง
ไงดีวะ เฮ้ยงี้กูก็ต้องหนีดิวะหนี
เอาไปแล้วโอ้ยเฮ้ยผัวยังหลับเลยแล้วนี่ก็ชักด้วยโอ้โหเพราะแค่ลืมเสื้อแล้วดื้อยังจะไปขโมยเสื้อเพื่อนอีกโดนเลยโดนจังๆเลยปะโถ ลืมเสื้อลืมวันไหนไม่ลืมลืมวันนี้ขโมยเสื้อคนไหนก็ไม่ขโมยมาขโมยเสื้อไอ้คนนี้โอ้ยไงเป็นงี้วันเรา ทำไมถึงต้องเป็นเรา
นึกอยากจะถามทำไมถึงต้องเป็นเราทำไมต้องเป็นตัวเราต้องเป็นตัวเราตัวเราเรื่อยเลย
เพื่อนที่เป็นเจ้าของเสื้อนอนเอาเสื้อวินเพื่อนมาใส่เพื่อนมันมีปัญหาทะเลาะกับแฟนอยู่ก่อนหน้าแล้วแฟนเขาได้มาตามหาที่วินเห็นเบอร์เสื้อวินของแฟนตัวเองก็เลยปรี่เข้าไปตีพอน้องผู้หญิงที่ตีเห็นหน้าก็หน้าซีดไม่ใช่แฟนตัวเอง
ตื่นขึ้นมาจะรู้ไหมว่าไปโดนอะไรมา ถ้าไม่รู้ให้ดูคดีเด็ด
ขอขอบคุณคุณอนุพงษ์อมราใสเจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูเจ้าของเรื่องตีผิดตัว